สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์เจรนัยนะคะแผนกวิชาการโรงแรมวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะคะ วันนี้ได้เสนอเมนูนะคะ สามารถทำทานที่บ้านได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ไว้รับรองแขก ได้นะคะ วันนี้จะเป็นเมนูขนมปังชุบไข่สไตล์ญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ ซึ่งในส่วนของการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากใช้เวลาไม่นานนะคะ จะมีส่วนผสมประกอบด้วยอะไรบ้าง และวิธีทำเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะ ค่ะในส่วนของส่วนผสมของขนมปังชุบไข่ของเรานะคะ ก็จะออกแนวญี่ปุ่นนิดนึงเนาะนะคะ ก็จะประกอบด้วยไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ประมาณสัก 4-5 ฟองนะคะ แล้วเราก็จะผสมในส่วนของนิรินนะคะ แล้วก็โชยุนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าจะทำให้ไข่ของเรานั้นนุ่มนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือจะมีนมสดด้วยนะคะ เป็นนมสดรสจืดนะคะ แล้วก็มีเนยนะคะ มีขนมปังนะคะ แล้วก็มีผัก มีมะเขือเทศ มีหัวหอมใหญ่ นะคะ ส่วนที่จะเป็นเนื้อสัตว์ที่คุณผู้ชมที่จะเลือกใช้ในการนำมาประดับตกแต่ง หรือว่านำมาตามชอบใจของเรานะคะ จะเป็นเบคอน จะเป็นปูอัด หรือจะเป็น เนื้อสัตว์ประเภทต่างๆ ก็ได้ตามความชอบใจของเราได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการในการทำนะคะว่าเรามีวิธีการอย่างไร โดยเบื้องแรกก็คือเราผสมในส่วนของไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วย มีนมสดด้วย มีโชยุ มีนิรินด้วยนะคะ พอผสมกันให้เข้ากันดีแล้วก็จะตีนะคะ ตีให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา เตรียมลง ทอดแล้วก็ชุบไข่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาประกอบให้เป็นขนมปังชุบไข่นะคะ ที่มีคุณค่านะคะ โภชนาการครบถ้วนทั้งผักทั้งวิตามินทั้งเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวโปรดติดตามต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมนะคะ กระทะเทฟลอนนะคะ ใส่เนยนะคะ แล้วก็ไฟให้อ่อนให้เบาที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ ลงไปนะคะ ใส่ไข่ให้ทั่วกระทะเลยนะคะ ไฟให้เบาที่สุดนะคะเพราะว่าเราจะต้องทำเป็นแผ่นที่จะต้องห่อไข่ให้เบาที่สุดเลยให้ไฟอ่อนๆนะคะ ความนุ่มของไข่นะคะที่เราตีเนี่ยนะคะก็จะมาจากการผสมน้ำแล้วก็นมสดนะคะ แล้วก็ความหอมจากนิรินนะคะ ก็จะได้รสชาติที่ออกสไตล์ญี่ปุ่นนิดนึงนะคะเราก็จะตั้งไฟตั้งนำไข่ลงไป เทลงในกระทะเทฟลอนนะคะให้ไฟอ่อนๆนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ขนมปังที่เราได้ตัดผ่าครึ่งไว้นะคะ ค่ะเดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่นะคะ ด้านแล้วก็ให้เขาห่อนะคะ พอ สังเกตดูว่าไข่ที่เรานำไปทอดในกระทะเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะห่อนะคะ ไฟให้ใช้ไฟให้อ่อนที่สุดนะคะ เราก็ได้ทำการนำไข่ลงไปทอดนะคะ ลงในกระทะเรียบร้อยโดยใช้ไฟ อ่อนที่สุดนะคะแล้วเมื่อสังเกตไปเรื่อยๆว่าไข่เราเริ่มจะสุกนะคะเราก็จะนำขนมปังที่เราได้แบ่งครึ่งไว้แล้วนะคะลงไป2ชิ้นนะคะพอลงไป2ชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วไข่สุกแล้วนะคะเราก็นำขึ้นมานะคะ แล้วก็มาวางในส่วนของผักนะคะผักนี่แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะว่าจะเป็นผักประเภทไหนจะเป็นสลัดแก้วจะเป็นผักสลัดธรรมดาจะเป็น หัวหอมใหญ่จะเป็นมะเขือเทศนะคะแล้วก็แต่งให้มี เนื้อสัตว์ด้วยนะคะอาจจะเป็นไก่นะคะอาจจะเป็นเบคอนอาจจะเป็นปูอัดแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะเราก็จะทาด้วยมายองเนสนะคะนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ผักแล้วก็ใส่เบคอนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำไม่ยากเลยขนมปังชุบไข่คุณผู้ชมลองทำทานดูที่บ้านนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายเป็นเมนูที่ทานแล้วได้คุณค่าทางอาหารค่อนข้างครบถ้วนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าในการทำอาหารนะคะเราก็ต้องทำด้วยความใส่ใจด้วยความรักแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะแล้วคงจะเป็นเทคนิคการทำนะคะที่ไม่ได้ยุ่งยากมากนักเพราะฉะนั้นในส่วนของขนมปังชุบไข่นี้นะคะก็คือส่วนผสมนะคะนมสด นะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะมิริน นะคะ ก็จะทำให้ไข่ของเรานุ่ม แล้วก็ออกสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนจะเป็นการตกแต่งแบบไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณผู้ชมนะคะ ว่าเราอยากจะทานขนมปังนะคะ เหมือนกับแซนด์วิชนะคะ เป็นผักต่างๆ หรือว่าเป็นไข่ดาวเพิ่มเข้ามา หรือว่าเป็นเนื้อปลา ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะถูกใจคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ